ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบว่าผมพ่อหนุ่มเสื้อหวานกับหน้าใจเกเรอีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีนะครับทำให้เราวิ่งเร็วแบบนี้เลยนะครับทั้งหมด2วิธีด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็สำหรับวิธีทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับแบบนี้นะก็มีอยู่ด้วยกัน2วิธีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเผ่ามิงก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเผ่าชาร์กแมนหรือว่าเป็นเผ่าพวกเผ่าสกายเปียก็สามารถวิ่งเร็วแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเผ่ามิงเสมอไปเนาะอ่ะก็สำหรับวิธีแรกนะครับก็จะเป็นวิธีเกี่ยวกับไอเทมนั่นเองนะครับก็ไอเทมที่ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับไอเทมที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับก็คือไอเทมผ้าพันคอนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีอีกไอเทมหนึ่งเนาะซึ่งเป็นหมวกนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ก็ไอเทมนั้นนะครับจะเป็นหมวกที่แบบบวกเปอร์เซ็นต์ความวิ่งเร็วประมาณ 110% นะครับหรือไม่ก็ 100%เนี่ยแหละครับก็จะบวกความวิ่งเร็วแบบเร็วมากๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคือมันไม่บวก damage คือมันไม่บวกอะไรเลยนะแต่ว่าที่ผมแนะนำที่สุดนะครับก็เป็นผ้าพันคอนะครับที่ผมแนะนำก็คืออันนี้เนาะก็มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความวิ่งเร็วนะครับประมาณ 80% นะครับแล้วพวกอาวุธเนี่ยมันก็จะเพิ่มความตีแรงประมาณ 10% ทั้งหมัดทั้งผลทั้งปืนทั้งดาบเนี่ยคือมันจะบวก 10% หมดเลยนะครับซึ่งมันก็จะใช้ควบคู่ไปกับการโจมตีการ PVP และการวิ่งได้ดีเลยนะครับก็สำหรับไอเทมเนี้ยเผื่อท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่ามันเอายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเอากันนะครับสำหรับไอเทมนี้เนาะซึ่งหาอย่างง่ายนะครับก็อย่างแรกนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปที่เกาะอะไรสักอย่างนึง <laughs> ผมเป็นเกาะปราสาทนะครับท่านผู้ชมผมขออภัยนะผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะเป็นเกาะปราสาทนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นั่นนะครับก็คือเกาะที่เราจะไปเนอะเดี๋ยวเราจะไปหาเกาะนั้นกันเลยนะครับผมขออนุญาตแบบแดดไปเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจซื้อเรือนะครับช่วงนี้จนนะ มีอยู่21ล้านเองนะครับ เฮ้ยจะว่าไปนี่ผมควรจะซื้อเรือมาจะดีกว่านะครับเนี่ย ถึงสักทีครับท่านผู้ชมเมื่อยนิ้วมากเลยนะครับตอนนี้นะครับผมกดตัว Q ยับเลยนะอ่ะก็พอมาถึงเกาะนี้แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นเกาะปราสาทเนาะให้ท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะมาจากทางไหนนะให้มาตรงหน้าปราสาทตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มารับ quest ตรงนี้นะครับก็น่าจะชื่อ Elite Hunter อะไรเนี่ยแหละครับก็ให้กดรับ quest ไปเนาะแล้วกดแน่นอนนะครับนี่เขาก็จะบอกนะครับว่าตัวไอ เรียกว่าอะไรตัวบอสเนี่ยครับที่เราต้องไปกำจัดเนี่ยมันอยู่จุดไหนนะก็ดูได้ง่ายๆเลยนะครับเวลาเรากดไปปุ๊บเรากดคำว่าแน่นอนเนี่ยเขาก็จะบอกมานะครับอันนี้ก็คือมันเกิดอยู่ใกล้พอร์ทาวนะครับซึ่งก็เราก็ไปหาก่อนนั้นแล้วก็ตีตัวนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับพวกจุดเกิดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพวกมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับใน YouTube มีเนาะก็ให้ search คำว่าพอร์ทาวนะครับแล้วก็พวก Elite Hunter เนี่ยมัน spawn อยู่ไหนนะครับก็จะเจออะไรเนาะก็สามารถหาได้จากตัวพวกนั้นเนาะก็ตี monster ไปเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็อาจจะทีเดียวได้นะสำหรับผมเนี่ยคือทีเดียวได้ตัวผ้าคลุมผ้าพันคอนี้เลยนะครับแต่มันก็จะมีผ้าพันคออีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบผ้าคลุมเลยเนาะก็คือความสามารถเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเนาะแต่ผมลืมบอกไปผ้าพันคอเนี่ยมันบวกพวก energy ด้วยนะบวกประมาณ720กว่านะครับไอผ้าไอ พวกผ้าคลุมเนี่ยก็บวกเหมือนกันนะครับ ซึ่งความสามารถเหมือนกันเลยนะครับบวก speed 80%เนาะแต่แค่มันคนละรูปร่างนะครับ แต่เหมือนไอ้ผ้าคลุมนั้นมันจะบวกเลือดมากกว่าบวก stamina ด้วยนะครับไอ้ผ้าคลุมนะจะบวกคนละอย่างกันนะ แต่ที่รวมๆคือมันสามารถเสริมความวิ่งเร็วของเราได้เนี่ยมากถึง 80%นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับวิธีที่2นะครับก็เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับก็คือการเปลี่ยนเผ่านั่นเองนะครับให้กลับมาใช้เผ่ามิ้นนั่นเองนะครับก็คือเผ่ามิ้นเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกเผ่าที่มีแบบพวกหูกระต่ายแบบนี้นะครับก็จะเป็นเผ่าเนี่ยที่เสริมความวิ่งเร็วของเรานั่นเองนะครับซึ่งมันก็สามารถเอาไปแบบใส่รวมกับวิธีแรกที่ผมบอกไปได้นะครับวิธีแรกก็คือให้พวกหาไอเทมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นไอเทมบวก 80%การวิ่งใช่ไหมครับ movement speed เนี่ยถ้าสมมติเราใช้เผ่ามิงที่วิ่งเร็วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะบวกความวิ่งเร็วของเราขึ้นไปอีกนะครับก็สำหรับนะครับการสุ่มได้เผ่ามิงเนี่ยหรือว่าการทำเผ่ามิงเนี่ยก็คือให้เรามาสุ่มนั่นเองนะครับสุ่มเผ่าก็อยู่ที่คาเฟ่เกาะโรสนั่นเองนะครับให้เข้ามาปุ๊บก็จะเจอคนสุ่มเผ่าอยู่ตรงนี้คนนี้ก็คือคนสุ่มเผ่านะครับซึ่งการสุ่มเผ่าเนี่ยต้องใช้ประมาณ 3,000 fragment นั่นเองนะครับซึ่ง fragment หาจากไหนก็คือหาจากการตีบอสโลก3นะครับหรือไม่ก็หาจากพวกการลงดันนะครับซึ่งที่ลงดันท่านผู้ชมก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับที่ลงดันอยู่ที่ไหนเนาะก็ให้เรากดพูดคุยกับเขาเลยนะครับเนี่ยแล้วก็พูดคุยปุ๊บเขาก็จะถามว่าจะสุ่มไหมใช้ 3,000 fragment นะอะไรอย่างนี้เราจะสุ่มหรือเปล่าก็ให้เรากดไปเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีโอกาสการสุ่มได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็จะมีทั้งพวกเผ่า human เผ่ามนุษย์เงือกเผ่าอะไรนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเก็บตุนไว้ดีกว่านะ fragment แล้วก็เอามาสุ่มนะครับผมว่ามันเกลือนั่นเองนะท่านผู้ชมก็สำหรับการสุ่มเนี่ยไม่ได้มีการแค่สุ่มแค่นี้นะก็จะมีพวกร้านค้านะครับให้สุ่มผ่าน Robux ได้นะแต่อันนี้ก็ใช้ Robux นะเป็น Robux ประมาณ 90 Robux นะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเสริมมันเป็นวิธีที่2นี่แหละแต่เป็นวิธีที่2แบบเสริมนะครับก็คือการ evo เผ่านั่นเองนะครับเป็นการ evo เผ่ามิงเนี่ยก็จะทำให้เราแบบวิ่งเร็วขึ้นนะครับซึ่งสำหรับการ evo เผ่าเนี่ยผมก็จะไม่ขอพูดในคลิปนี้เนาะไม่งั้นมันจะยาวมากเกินไปนะครับก็คือมันมีอยู่4 evo นะครับตอนนี้คืออัปเดต10อัปเดต 17.3 เนี่ยมันมีอยู่4 evo นะแต่ evo ที่4เนี่ยเขายังไม่รู้นะครับว่ามัน evo ตรงไหนนะแต่มันคือมัน evo ได้แล้วล่ะนะก็สำหรับการevo เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องการวิ่งเร็วการ dash ไกลของเผ่ามิงนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราแบบวิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ